เป็นไงมันอร่อยหรือว่ามันยังไงมันหิวหรือว่ายังไง ข้าวตั้งหลายชามแล้วยกสูงสูง ข้าวชามหนึ่งนมขวดหนึ่งน้ำ2 ขวด เป็นไง หืม ยกสูงสูง <laughs> เป็นไงสดชื่น อ้าว ยกสูงสูง อ่ะอีกไหมมีชงให้ไหม หมดแล้ว